อาหารจิตอัปเกรดสมองตอนที่ 94 พลังบริสุทธิ์สร้างปาฏิหาริย์ คุณเคยได้ยินไหมคะว่าเวลาเราเชื่อหรือว่าเวลาเราศรัทธาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเราทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์เรามุ่งมั่นและเราก็ทะเยอทะยานในสิ่งที่ถูกต้องนะคะมักจะมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดหวังแล้วก็คาดฝันจริงๆด้วยนะคะ ครั้งหนึ่งคุณป้านกนะคะก็เคยใช้พลังจิตบริสุทธิ์อันนี้แหละค่ะด้วยความว่า จะว่าเป็นคนมีญาณก็เชิงไม่เชิงนะคะแต่เรื่องแบบนี้นะคะไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะคะแต่บางทีนะคะจิตที่เราสื่อสารกันนะคะจิตใต้สำนึกมันรับรู้ได้อันนี้เป็นแนวทางวิทยาศาสตร์นะคะไม่ได้งมงายแล้วก็ไม่ได้แบบว่า พูดเพ้อเจ้อแต่ถ้าเรานะคะตั้งปณิธานอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนกับว่าเรารวมพลัง พลังเราอาจจะอ่อนเราอาจจะคนเดียวเราสู้ไม่ไหวอะไรประมาณแบบนี้นะคะเราก็จะขอแรงพลังศรัทธาและทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเกิดเป็นปาฏิหาริย์ก็เหมือนกับว่าความสามัคคีแต่ใดๆนะคะที่รวมพลังเป็นปึกแผ่นหนักแน่นเป็นทีมเวิร์กเป็นแบบว่ามวลมหาชนที่มีจิตบริสุทธิ์อันเดียวกันอันหนึ่งเดียวกันนะคะมารวมพลังกันนะคะของที่เคยว่าหนักหนักขนาดไหนก็สามารถผลักและดันออกไปได้คุณก็จะเห็นแล้วนะคะแม้แต่กำลังบางคนนะคะคุณป้าเคยเจอนะคะมีคนท่านหนึ่งนะคะ ของที่มันหนักอยู่ตรงหน้าเนี่ยคนเดียวมันยกไม่ไหว แต่เมื่อเรารวบรวมพลังจิตกระแสจิตที่เราปรารถนาด้วยความตั้งใจนะคะหนักแค่ไหนใช้สติปัญญาเข้าช่วยสุดท้ายของก็สามารถเคลื่อนแล้วก็ผลักถูกออกไปได้โดยแปลกไหมล่ะคะแค่เพียงคนคนเดียวนี่แหละจ้ะเขาเรียกว่าพลังงานบริสุทธิ์ถ้าคุณตั้งใจทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดถึงแม้ว่าวันนั้นมันอาจจะยังไม่เป็นผลหรืออาจจะยังไม่สำเร็จผลแต่ถ้าเมื่อคุณตั้งจิตโปรแกรมกับสิ่งที่บริสุทธิ์นะคะคนเดียวอาจจะไม่ไหวอาจจะใช้2 3 4แล้วรวมพลังสามัคคีสิ่งนั้นจะบันดาลให้คุณเป็นปาฏิหาริย์ชัดเจนอันนี้นะคะไม่ได้โม้แต่ว่าทำมาแล้วและพิสูจน์มาแล้วถ้าใครมีเคล็ดลับและเรื่องราวที่เป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดจากการที่มีจิตบริสุทธิ์ได้คุณลองมาเล่าสู่กันฟังนะคะเรารอรับฟังรับชมนะคะว่าท่านมีประสบการณ์ในความคิดที่ปาฏิหาริย์ของตนแบบใดมาบ้างนะจ๊ะอาหารจิตวันนี้คุณป้านกมาเสิร์ฟให้อบอุ่นร่างกายนะคะมาวอร์มร่างกายให้อบอุ่นนะไหมคะ นี่แม้แต่ถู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 เห็นไหมคะนี่ก็สร้างความอบอุ่นได้เห็นไหมคะเหมือนกับว่าพลังงานไฟฟ้ามันเกิดการเสียดสี มือกันเห็นไหมนี่ก็คือพลังบริสุทธิ์ที่มันเกิดขึ้นโดยที่เราตั้งใจให้มันบริสุทธิ์แล้วมันก็ ส่งผลปาฏิหาริย์ได้อย่างชัดเจนนะจ๊ะคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์และบอกต่อเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะทุกวันป้านกจะมาเสิร์ฟเป็นอาหารจิตให้เป็น วิทยาทานและก็ส่งผลกำลังใจให้กับคนที่ต้องการแรงปาฏิหาริย์เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ